ฮ้อนเด้ผู้ กองเขาเนาะ อันนี้ก็สิเฮ็ดไว้ เขาปลูกเด้อ เขาปลูกกัน
มือหามัด
เสียงแท้
มือหามัดเจ็บบา
นะเอ๊บ พี่น้องเอ้ย นักนักนัก ไปก้อนบัน
มาแดงวัด
ป้าเปิดภาพขึ้นมา แดดแท้แดดว่าเด้อพี่น้องเลยเนาะ โอ้เชอะ พากันมัดเข่า ยามแรงตอนนี้ก็เป็นเวลาสามโมงแรงแล้วเนาะแดดแท้แดดว่าเด้อเนาะ ทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบอร์สุขุสุคน อ้าผู้บรรยากาศยามแรง แดดแท้แดดว่าเนาะพากันมัดเข่ากับเอื้อยแล้วกับพ่อ เออแต่พวงเกือบบ่ไหว แลนออกแลนเข่าจากห่มอยู่เนาะห่อนดีเลย อ้าเจ้านี่ งัวหน่อยสะพวงสมาชิกใหม่เกิดมาแล้วตัวแม่เนาะ ละผากเวอร์ กินหญ้าอยู่เนาะ พากันมัดเข่า โอ้เจ้า ห่อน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  ห่อนแท้ห่อนว่า มัดเข่ายามแรงเด้อ มากับมัดแล้วเนาะสองให้สามให้ มัดเข่า ก็บ่ได้มัดใหญ่ดอกเนาะมัดน้อยๆนึง ก็ แดดหลายมือแล้ว พี่เข่า สุกเต็มทงเลยเกี่ยวบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ย เกี่ยวสองคนบางมือกับสามบางมือกับสองเนาะ บ่พร้อมกันค่ะพี่น้องเอ้ย อืมสุกบ่เลย เกี่ยวเข่าบ่ทันแล้วนี่ พากันแล่นออกแล่นเข่าจากห่มอยู่เนาะห่มยมเนี่ยโคกบางยม ตา ที่เท่า โอ้บรรยากาศ แดดแดดเนาะ แดดแท้แดดว่าฮ้อนรีรอบรรยากาศงามงามท้องฟ้าสดใส โอ้เนี่ยไปทางไหนกันมึงเนี่ย แดดเนาะใครแต่ว่าอยู่ห่ม อยู่ห่มเนี่ยคือว่าใครแน่ ออกไปแดดนะป้าเท่าคืออ่า ไผ่จีไผ่เผาเนี่ยเนาะ เผานาสะพวงสุกเหลืองเฮืองเฮือหมดแล้วเนาะ ป้าโถเกี่ยวว่าทันได้นี่ โอ้ อืม ฮ้อนฮ้อนฮ้อน พากันมัดเข่า มัดเข่ายำแรง อ๋อเจ้า แดดแท้แดดว่าเด้อฮ้อนเอาขนาด อืมแต่พวงกันเนาะเฮือนย่อยสะพวงบรรยากาศ อ้าเถอะมัดเข่า มาเด้อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มามัดเข่าซอยนี่เนาะ ฮ้อน มัดเข่ายามแลง พากันเร่งมืออยู่เนาะ ยามบ่ได้ไปเที่ยวงานอ่าออกพรรษาอยู่แคมป์ของสวรรณเขตเด้อเนาะสะพวงก็เร่งมือเนาะ อ่าเกี่ยวให้ ให้ท่านเนาะจักสีท่านหรือบ่เนาะถ้าบ่ท่านก็คือว่าเนี่ยบ่ได้ไป <laughs> เกี่ยวว่าท่านเนาะ ถ้าสิไปก็เป็นห่วงเขาเนาะยามอ่าเขาก้อย ถ้าก้อยแล้วสิเกี่ยวยากเนาะ ฟังไปเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย เขาเต็มสุกเหลืองเหือเมื่อเลย ยันเกี่ยวว่าท่านแน่นี่เนาะ อืม ฮ้อนฮ้อนแดดบรรยากาศแดดจ้ะอืม แดด มัดเข่าจนเจ็บมือ เกี่ยวนะใครแน่เนาะมัดแต่ป้าก็ สะพวงยอมมัด เจ็บมือเด้อ ทางเอื้อย แล้วก็พอพากันมัดอยู่เนาะ เหลือให้สุดท้ายนี่แหละ มัดเข่ายามแลง เด็ดกับเด็ดอะไรรอเนาะแบบบ่มี บดเลยนะบ่มีลมเลยเอ้าเลย ฮ่าเด้อ มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี มัดเข่าซอย เจ็บมือไปเลยมัดเข่า เจ็บมาเลยน้อยอ่ะหรอ มันจะสิ อ๋อ เรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยฮ้อนอะไร เมื่อย หน้าทางนี้
เอาเงา
หน้าแดงกันหุ้นทางนี้
เมื่อย
อ่า
ห่อนแดดอีกเด้อ
ฮ้อนแดดเด้อพี่น้องเลย
กินน้ำมันบานเนี่ย
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนพวก
ไม่ใช่มันก็พอ
เขาหน้าสะพวงพวก
พอดีเกี่ยวว่าอะไรมาทุ่ง เกี่ยวว่าท่านนี่
สุกมาแล้วสิก้อยมาแล้ว
เกี่ยวมือให้มืออะไรไปห่อนแดด
แดงมาแล้ว
ไปกินมาดิ
เกี่ยวประทันแล้วสิก้อยแล้ว ฮ่ามากันสนห่มเมื่อย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน นั่งสะห่มก่อนเมื่อย
เอาเงี้ยผมอ่ะ
ห่มบักกะแยงเด้
ไปดมกระดมให้ยังไง
ฮ้อนนะดิ อ้าจ้ะ
ดมกระดมให้ยังไงมันหอม
พากันเล่นชนเขาห่มอยู่มัน เล่นออกเล่นเข้าอยู่จากห่ม เขานะ งามครับ อืมฮ้อนเนาะเมื่อย อันนี้น่ะแดงงูอยู่ทางนี้ โอ้ยฮ้อนเด้นี่ มัดเข่าจนเมื่อย ฮ้อนนะดิ มัดแล้วก็ยังบ่พอเนาะหาบอีกได้จะหน่อย
ไม่ได้จะถือจี
เอาไม้คันดาวมาหาบแล้วบาดนี้เข่า แดดฮ้อนฮ้อนฮ้อน
มาเร็วมาลำมือหามากา เจ็บมา
เกี่ยวยังพอไหวอยู่เนาะแคะมัด
มาเจ็บมือ
เจ็บมือทุกคนเลย มือแดงเบิด
อยู่ ชมมืออยู่เจ็บมือ
อ่าจะ ฮ้อนเอา ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมง
สี่โมงแดดอยู่เนาะ
สี่โมงยังนี่แหละ
แดดเจ๊แดดแจ้ง
แดดเดือดฮ้อนครับ อะไรเนี่ยคะย่อยอยู่พี่น้องเอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ไปกี่คนนี้
ป้าจ้ะ
หาโมงมาเดี๋ยวหกโมงก็แล้ว
ฮ้อนจ้ะ เอาไม้ขันดาวมาหาบก่อนเด้อบัดที่นี่ เสียรถมากกับบุมีทางรถเนาะ แถวนี้ยังไม่ทันได้เกี่ยวเทื่อ หาบก่อน พุ่นแหละเขากลางเขางั้นเพื่อจะเอารถลงไปขนเนาะ ตอนนี้ต้องหาบ ในเขากระซุกมาได้เลย
เพื่อ
ตอนนี้แม่เขากลางนั่น
อย่าต่อได้เนาะ หรือมาแล้วก็บอก
เกี่ยวต่อเลยนะ
ต่อเลยหางานต่อนะ
อ่า หมด แต่เช่นกินยังนะ เช่นกินน้ำบ่
น้ำ
เช่นเช่นกับลงเกี่ยวข้าวบ่จังกินน้ำนี่ ลงอยู่บ่เกี่ยวข้าวมัดข้าวนะ
เฮ้อ
ไม่ลง โอ้ยเช่นเห็นได้สบายดีเลยนะสาวถ่ายคลิปนี่
ไปเลยเลย
โดยสบายดีเด้อโอ้ยหลานกันเนาะ โอ้ยกินน้ำลายแท้นี่พอแล้ว อืม โอ้กินน้ำลายแท้แต่เช่นนี่ แต่เช่นมาแต่เกี่ยวข้าวเมื่อยได้เช่นกินน้ำนี่โอ้ย สาวลงไปคนเข่าก่อนแน่บาดนี่
ลง
ป้าหับเข่ายามแรง โอ้ เมื่อยเมื่อย หาบเข่ามาแต่ผุนเนาะปู้ ขึ้นมาใส่ลาน ทางเอ่ยสะพวงกับกระสือกระเซ้า ฮอนเด้ผู้ กองเขาเนาะ อันนี้ก็สิเฮ็ดไว้ เขาปลูกเด้อ เขาปลูกกัน <laughs> แล้วเมื่อยแล้วว่าได้รับทิมรอบบานนี่ ฮอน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  อันนี้ก็กองไว้ให้เขาปลูกนะนี่ ไว้ให้เขาปลูก
มันคือมั่มหัว
อ้าจ้ะ เราเมื่อยเราบ่ไหวจนถิ่มมัน ห่อนรีมเนี่ยแดดนะป้าจ้ะ ให้กระปุกตีกระปุกแมลง อ้าพวกกองข้าวห้ากันเนาะ หลายเติบ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน แดดแท้แดดว่า บ่เลี้ยงเย็นๆเด้สิมีแห้ง โอ้หน้าแดงโหน
ให้หมอน้ำให้กินแน่ ไม่กินน้ำนี่
<laughs> แต่เช่น เช่นเห็นยังนะ เช่นกับคนเข่าบ่นะ เช่นกับคนเข่าบ่
นี่สียตาเด้
เอ้ยเช่นเดือมตาเด้ว่ะ
มาเมื่อมาเมื่อได้กินดีกว่า
แต่แม่เอาน้ำให้ป้าฮัดเช่นนะอ๋อจ้ะ อืมฮ้อนฮ้อนฮ้อน สะพวงเอา เอารถมาขนเนาะ หาบน้ำแล้วก็เอารถเอาเข็นรถเข็นมา เอาน้ำ <laughs> โอ้ยอย่าความว่าแล้วเมื่อยแล้วเนาะ ปากข้างคาง <laughs> ทั้งนั้นกินน้ำโอ้ยทางนั้น นั่นก็น้ำห้อนใช่ไหมเนาะ ฮะ มา สะพวงก็จะหาบเข่าเมื่อก่อนเด้อบัดนี้ หาบเข่ากันแล้วว่าสูงเนี่ย
มือหามัด
เสียงแค่
มือหามัดเจ็บบา
เนาะอึ๊บ พี่น้องเอ้ย นักนักนัก ไปกันบัดนี้
มาแรงวัด เพื่อจะฮอดล้าน ไกลครับ
ป้าหาเมื่อกี้นี่ นักเย็บบาเนาะ เอาใส่ล่อก่อน เอาล่ออยู่เมื่อบาดที่นี่ ป้าเจ้า ทางเอื้อยหาบเด้อบาดที่นี่เพิ่น ไปแล้ว เจ็บบาเจ็บบาหาบเนาะ บัดเอาล่อสุกบัดเจ็บกล้ามบัด <laughs> อ่าจ้ะ ฮอนฮอนฮอน บัดสุดท้ายเที่ยวสุดท้ายบัดที่นี่ อ๋อขนาดว่า ห้าโมงเลยนี่ ตอนเว้นก็ยังแดดเจ๊ะแจ้งอยู่เนาะ บรรยากาศ สงัดเลยแดดแดดสงัดแดดบ่มีลมเนาะ อืม พุ่นแหละ <laughs> ไปทอกอยู่พุ่นแหละเนาะโป้แยงพุ่นแหละ ไกลขนาดเลยเพื่อที่ย่างไปหอด บ่าเจ็บเบิดบ่าจนแดง ฮ่าจ้ะ ป้า คนมาเรียบร้อย ใส่ห่างเป็นที่เยี่ยมห้อยแล้วเนาะ ฮ่า บรรยากาศแดด หลานชายก็ใส่เกิบโบกอีก <laughs> หลานชายกับพ่อหลานชายเนาะ ไม่ได้อยู่ซื่อคนดุคนมัน ฮ่า แต่เทิงกะชุกไปแล้วพี่น้องเอ้ย เกี่ยวบ่ทันเลยเนาะ ฮ่าบุทั้งเอ้ยก็กินน้ำกินในเลยฮ้อน กินแต่น้ำอีนาย <laughs> กินน้ำก็แล้ว ฮ้อนแดดกินแต่แต่น้ำ ฮะจังไรสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวพวงเนี่ยเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดี